ท่านแม่ทัพผบทบ ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือ อัดแม่นให้เต็มที่ อัดแม่นให้เต็มที่ครับสถานการณ์รบครั้งเนี้ยไอ้ฮุนเซนไม่ตายไม่มีสั่งหยุดแล้วครับ นะครับไม่มีสั่งหยุดแล้วครับมันไม่สั่งหยุดแล้วครับ มันไม่จบแล้วครับสงครามครั้งนี้นะครับมันไม่จบครับที่เราเหนือมันก็คือ ประสิทธิภาพการยิงที่แม่นกว่า กับเครื่องบินรบ รบจนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสภาพที่จะเป็นภัยลุกรานต่อประเทศไทย เรียกว่ารบให้มันง่อยเปี้ยเสียขาไปเลยครับ ฟาดให้หนักเลยครับ กองทัพภาคที่หนึ่ง ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เยี่ยมมากนะ ท่านเยี่ยมมากนะแม่ทัพภาคที่หนึ่งผบ.กำลัง ผบ.กองกำลังบูรพาทหารเรือเยี่ยมมากนะ ทหารอากาศโคตรเยี่ยมเลยนะ กองทัพภาคที่สองภาคที่สาม เยี่ยมมากนะครับ นะครับเยี่ยมมากนะครับทุกคนเยี่ยมมากครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ คนเราดวงมันไม่ตายอยู่ที่ไหนมันก็ไม่ตายครับ ถ้าดวงมันจะตายแม้เราไม่ได้อยู่ในแนวรบ ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านเวลากลับมาเยี่ยมบ้านก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต อาจจะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ระหว่างเดินทางนั่นคือถ้าดวงถึงคาด ถ้าดวงท่านไม่ถึงคาดมันไม่ตายแล้วครับ นะครับ มันไม่ตายแล้วครับ ไม่ใช่ผมอยู่แนวหลังแล้วมันไม่ไปได้ไปเสี่ยงกับท่านแล้วออกมาพูดมาเห่า ผมก็เคยเสี่ยงแบบท่านมาตลอดชีวิตการรับราชการครับผมถือว่าถ้าดวงไม่ถึงคาดเนี่ย แม้ใครเข็นฆ่าก็ไม่อาสัน ถ้าถึงคราวตายวายชีวาวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังอักเสบ เสือกตายนะครับ ขอให้ท่าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เราเป็นต่อครับ เราเป็นต่อครับ ตายในสนามรบ เยี่ยงวีระบุรุษ เจ็ดขั้นยศเก้าขั้นยศได้แล้วครอบครัวก็ได้เงินชดเชยจากทางรัฐบาล สิบล้าน มันไม่มากไม่มาย แต่ว่าเราไม่ได้ตายแบบไร้คุณค่า พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวหลังเนี่ยชื่นชมท่าน นะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวหลังชื่นชมท่านตอนนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ย เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทหารตำรวจที่รบอยู่แนวชายแดนนะครับ ในขณะที่ เราเนี่ยอย่าแตกแยกกันคนไทยห้ามต่อว่ากันห้ามต่อว่าทหารต้องรวมกันเป็นหนึ่งก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ พี่น้อง ทหารนะครับ ตอนนี้อาวุธปืนที่จะไปยิงโดรนหล่นเนี่ย ถ้ามันจะชาร์จเข้ามาใกล้ๆอย่างนั้นน่ะ อาวุธที่จะใช้ได้จริงๆเลยคืออาวุธลูกซองลูกซองห้านัดลูกซองแปดนัด ลำกล้องยาวๆนะครับไม่ใช่ลำกล้องสั้นๆลำกล้องยาวๆยี่สิบแปดนิ้วสามสิบสองนิ้วผมว่า พี่น้องประชาชนคนไทยครับใครที่มีอาวุธปืน automatic ลูกซองห้านัดนะครับ ใครมี อาวุธปืนลูกซอง กึ่ง automatic ห้านัดนะครับลำกล้อง สิบสี่นิ้วไม่เอานะครับเอายี่สิบนิ้วขึ้นไปยี่สิบสองนิ้วยี่สิบเจ็ดนิ้วยี่สิบเก้านิ้วสามสิบสองนิ้วถ้าเปรียบเทียบง่ายๆชาวบ้านที่มีปืน Browning Auto Five Remington Modern Seven Remington ปืน automatic นะครับหรือจะปืนรุ่นใหม่ก็ได้ฮัตซันก็ได้อะไรก็ได้นะครับ แล้วใช้ลูกกระสุนชนิดเจ็ดสิบเมตร กระสุนลูกซอง กระสุนลูกซองนะเวลานี้ต้องให้โรงงานผลิตเนี่ย สามสี่ โรงงานที่มีอยู่ในประเทศไทยผลิตกระสุนลูกซอง ผลิตกระสุนลูกซอง ให้มันมากกว่า ยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ แต่ไม่ ถ้าเจ็ดสิบเมตรมันก็อาจจะเล็กไปนะครับอาจจะใส่สักห้าสิบเมตร หกสิบเมตรก็ได้ ผลิตแล้วก็แจกทหารที่อยู่ประจำเบิร์มต่างๆเนี่ยครับ เวลาเจอโดรนเนี่ยอย่างน้อยมันพุ่งเข้ามาใกล้ๆก็ยังตุ๊บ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  ห้าห้านัดก็ยิงเข้าไปครับสมมุติว่าใช้ลูกยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับโอบักเนี่ยนะครับ เห็นโดรนมาก็ปุ๊บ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 หนึ่งวินาทีก็ในขณะมันจะพุ่งเข้าชาร์จเราก็สวนเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ถ้าโดนปีกโดนมันก็จะหล่น นะครับมันก็จะหล่น มันไม่มีวิธีป้องกันอื่นครับ ตอนนี้ทหารก็พยายามทำอยู่ใช้ตะข่ายขึงแต่ผมว่าอันนี้ได้ผล มันต้องระดมกระทรวงมหาดไทยท่านนายกอนุทินครับ ท่านเรียก แทนที่จะบริจาคเงินก็ขออาวุธปืนที่ประชาชนมีอยู่ใน ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ยืมเอามาใช้ทหารใช้หน่อย ยืมเอามาให้ทหารใช้หน่อย นะครับ และกระสุนเนี่ยต้องรีบจัดซื้อ ให้โรงงานผลิตในประเทศเราเนี่ยครับทำกระสุนพิเศษขึ้นมานะครับ กระสุนเจ็ดสิบเม็ดมันมีขายทั่วไปในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับกระสุนร้อยเม็ดมันเล็กไปยิงแล้วเดี๋ยวไม่หล่น กระสุนยี่สิบเจ็ดเม็ดมีขายในท้องตลาดแต่ว่า เพราะท่านอนุทินสั่งห้ามนำเข้ามาสามปีกระสุนแม่งก็ขาดตลาดณเวลานี้เราต้องพึ่งตัวเองแล้ว ต้องขอให้กรมสรรพาวุธทหารบกเนี่ยนะครับ กับโรงงานผลิตกระสุนในประเทศเนี่ยเร่งผลิตกระสุนนะครับ แสนนัดตอนนี้แม่งจะสั่งซื้อปลอกก็ไม่ได้สั่งซื้อไพรเมอร์ก็ไม่ได้นะครับ ผมบอกแล้วว่า สงครามเนี่ยมันไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่เวลาจะเกิดแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาสั่ง สั่งซื้อกระสุนสั่งซื้ออาวุธมันไม่ได้ เราหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรมันต้องมีของอยู่ในกำมือก่อนตอนนี้แม่นเดือดร้อนแล้วสินะครับทหารจัดซื้อไม่ทันครับมีไม่กี่กระบอกแล้วครับ ต้องระดมพลครับ ขอสนับสนุน จาก ชาวบ้าน นะครับอย่างน้อยรวมได้สักสามสี่พันกระบอกก็ยังดีที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะกัมพูชามันตระบัดสัตย์ มันไม่รักษาสัญญา มันไม่เก็บกู้วัตถุระเบิด มันไม่ยอมปราบ ไม่ยอมถอนทหารแถมยิงทหารไทยอีกแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพูดไม่ถูกนะคุณพูดไม่ถูกนะครับที่บอกทหารไทย ไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับ ทหารไทยลาดตระเวนในจุดที่เราเคลียร์ กับระเบิดกันเรียบร้อยหมดแล้ว ทหารเขมรมันแอบดูอยู่นี่ว่าไทยเนี่ยต้องเดินลาดตระเวนใช้เส้นทางเนี้ยมันก็แอบเอากับระเบิดมาวางเฮ้ยคุณเป็นผู้ใหญ่ยังไงวะ นะ คุณเป็นผู้ใหญ่ยังไงมึงไปเข้าข้างเขมรอีกแล้วนะประธานาธิบดีทรัมป์ มันต้องบอกว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต้องแก้ไข สถานการณ์ เพื่อให้สู่การหยุดยิงอย่างถาวรกลับมาเป็นมิตรประเทศกันเฮ้ยคุณพูดอย่างนั้นดิ นี่เสือกไปบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ถ้าเกิดสมมุติว่า เม็กซิโกมันเอากับระเบิดไปวาง ดักทหารอเมริกันที่ลาดตระเวนตรงรั้วแนวชายแดนบ้างแล้วทหารอเมริกันไปเหยียบกับระเบิดอ่ะ คุณจะโกรธไหมประธานาธิบดีทรัมป์ คุณจะบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุไหมคิดถึงอกเขาอกเราสิอย่าคิดว่าประเทศไทยนี่มันเป็นลูกจ๊อกคุณนะ นะครับอย่าคิดว่าประเทศไทยเป็นลูกจ๊อกคุณนะประธานาธิบดีทรัมป์ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ นะครับ แต่คุณจะต้องเป็นตัวกลางในการพูดคุยเจจาไม่มีใครเขาว่านะ นะไม่มีใครเขาว่านะครับ แต่ว่าอย่าไปพูดเข้าข้างคู่กรณีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อย่างนี้คุณไปพูด เห็นใจเขมรนี่ ไอ้ห่าพูดมาได้ยังไงทรัมป์มันก็เป็นแค่นักการเมืองครับ มันกำลังหาเสียงอยู่ ก็ action action ไป มันเสียหน้าไง มันไปคุยให้เป็นผลงานมันที่ไปเจรจาให้ไทยกับเขมรหยุดยิง ตอนนี้ก็ออกหาเสียง นะครับมันจะได้เป็นประธานาธิบดีต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ในฐานะที่เขาเป็นประธานาธิบดีของชาติมหาอำนาจนะครับ เราก็ไม่ได้ดื้อดึงขัดขืนอะไร เราก็ รับสายคุณน่ะ แต่รับสายด้วยการชี้แจง ให้คุณเข้าใจว่าเหตุที่เกิดทั้งหมดเนี่ยเพราะเขมรมันจังไร มันมาวางกับระเบิด จนทหารไทยไปเหยียบขาขาด แล้ว ชัดเจนที่สุดคือมันซุ่มยิง ทหารไทย นะครับมันซุ่มยิงทหารไทยจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เราก็ทนไม่ไหวเราจำเป็นต้องป้องกันตัว เราป้องกันตัวแบบสุภาพบุรุษนะครับที่จริงเราแม่นจะไปบอมมัน ให้เป็นร้อยเที่ยวบินพันเที่ยวบินเลยก็ยังได้นะครับ นี่เราป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุนะครับพอสมควรแก่เหตุนะครับ อย่าไปสนใจแม่นมากนักเลยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับ มันก็อยากจะแสดงบทบาทหาเสียงเข้าไว้ คนมัน ถ้าจะหวังดีจริงๆเนี่ยมันต้องโทรมาพูดคุย ก่อนนะครับพูดคุยก่อน พูดคุยกับไทยกับเขมรก่อนนะครับไม่ใช่ไปพูดก่อนเลยประกาศไปก่อนเลยว่า ผมจะทำให้สองประเทศนี้หยุดยิง ไปคุยโม้ก่อนแล้วยังไม่ได้คุยเลยนะครับ และเขาเชื่อคุณเหรอ เขมรมันเชื่อคุณเหรอประธานาธิบดีทรัมป์ เขมรมันเชื่อคุณเหรอมันยังยิงใส่บ้านเรือนประชาชนไทยเลย อย่างนี้มันก็ต้องฟาดคุณเป็นผู้ใหญ่จริงเนี่ยคุณยังมายุ่งปล่อยให้เขาฟาดกันให้มันจมเขี้ยวไปข้างก่อน ไทยกับเขมรเนี่ยนะ อยากจะฟัดกันเนี่ยให้มันฟัดกันให้เต็มที่ไปก่อนนะครับ รอไปก่อน คุณนัดก็ได้ นัดไทยกับเขมรจะให้เจรจาก็ได้อีกสิบห้าวัน นัดอีกสิบห้าวันนะครับแล้วค่อยพูดคุยกันนะครับมันจะได้จบจบ ตอนนี้ทหารไทยก็เสียชีวิตหลายนาย ได้รับบาดเจ็บเป็นร้อยนายประชาชนก็เสียชีวิต นะครับประชาชนก็เสียชีวิต เราโจมตีเป้าหมายเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้น มีประชาชนกัมพูชาบ้างไหมที่บอกมาเสียชีวิตแต่ของไทยนี่แน่นอนแหละ อย่างวันนี้ชัดเจนที่สุดแม่นยิงใส่บ้านเรือนประชาชน ไม่สนใจว่าบ้านเรือนประชาชนหรือโรงพยาบาลเลย ท่านครับ ขอความกรุณาเถอะครับ เอาไปยิงใส่กระบาลไอ้ฮุนเซนมันสักเที่ยวหนึ่งไม่ได้เหรอครับ มันจะได้จบครับ ไอ้ฮุนเซนมันไม่ได้เป็นผู้นำประเทศ มันไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าไอ้ฮุนเซนมันเนี่ย ตายซะแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่าสงครามครั้งนี้จบ ที่มันออกมาโวยวายว่าไทยคงไม่ทำอย่างนั้นแล้วคงจะไม่คิดลอบสังหารมันแล้วครับ ถ้ามันเป็นอะไรตายไปเนี่ยไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตตายไปมันจะเกิดคนอย่างไอ้ฮุนเซนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนคน ผมอยากให้เกิดเหลือเกินไอ้เฮียไอ้ฮุนเซน วุ่นวายเพราะมึงนะเนี่ย สาเหตุทั้งหมดเนี่ยวุ่นวายเพราะมึงนะไอ้ฮุนเซน มึงอยากจะขุดน้ำมันในทะเล มึงอยากขุดน้ำมันในทะเล หวังรวย หวังว่าจะคุยรัฐบาลขณะนั้นได้ เลยสร้างเรื่องเอาทหารมาประชิดแนวชายแดนขุดคูเลตฝังกับระเบิด ให้ทหารไทยเหยียบขาขาดแล้วหวังว่าเดี๋ยวจะเกี้ยเสียกับรัฐบาล เก่า คุยกันแบ่งกันคนละครึ่งขุดน้ำมันในทะเล เขาวุ่นวายคนล้มเจ็บล้มตายทั้งทหารทั้งสองฝ่ายประชาชนทั้งสองประเทศเดือดร้อนเนี่ยเพราะมึงนะไอ้ฮุนเซน เพราะมึงคนเดียวเลยนะไอ้ฮุนเซน ไอ้ห่า แย่มากๆมึงเนี่ยเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้มึงก็แก่กว่ากูแค่ไม่กี่ปีสองปีเท่านั้นแหละ ไม่เข้าท่าเลย แทนที่จะปกครองกัมพูชามาตั้งสี่สิบกว่าปี ให้รู้จักพอพานออ่างรู้จักพอเงินทองมึงก็เก็บไปได้เยอะแยะแล้วจากแก๊งสแกมเมอร์จากเปอร์เซ็นต์บ่อนการพนัน ใครจะไปตั้งธุรกิจในกัมพูชามึงก็เรียกเงินเขาหมด มึงรวยพอแล้วมึงมาพัฒนาประเทศกัมพูชา ให้ชาวกัมพูชาเขาจดจำมึงไปอีกร้อยปีพันปีจะดีกว่า อย่าไปแบบจะต้องอพยพหนีภัยไปเลยนะครับ ตอนนี้แนวโน้มฮุนเซน จะถูกสับเปลี่ยนตัวเพราะบริหาร เขมรแล้วมันไม่สมหวังของชาติมหาอำนาจ เขาก็จะยุให้เปลี่ยนตัวนะครับ จะเปลี่ยนตัวเป็นใครถ้ามันไม่ดีกับประเทศไทยนี่ก็ไม่ต้องไปเชียร์มันแล้วครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้สมรังสีสมรังสีก็ไปเป็นขี้ข้าอเมริกาอีก นะครับ และไอ้นั่นไม่เคยรบด้วยไอ้สมรังสีมานะถ้าเกิดไอ้สมรังสีขึ้นมีอำนาจคนไม่เคยรบนี่มันก็จะดูหนังมากจินตนาการมาก อาจจะหนักกว่าไอ้ฮุนเซนด้วยนะครับ แล้วพี่น้องประชาชนสบายใจได้นะครับ ตอนนี้พูดตรงๆเลยเนี่ยอำนาจอยู่กับฝ่ายทหารเลยครับ เพราะทหารเขาประกาศกฎอัยการศึก เฉพาะบริเวณแนวชายแดนนะครับ และรัฐบาลรักษาการของนายกอนุทินเนี่ยเขาไม่ขัดทหารครับ เขาตามใจนะครับให้ทหารรบตามแผนเลย